ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้สายล่านักเรียนล้มPCP แอร์กัน PCP นะครับมื้อนี้นะครับสายล่าพามา เบิ่งบ่วงนะครับมายามบ่วงตอนเช้านะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับบ่ได้มา ต้องขออภัยด้วยนะครับบ่ได้ถ่ายวิดีโออัดลงนะครับฝนตก สำหรับมื้อนี้ครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ผมยามบ่วงนะครับมาเบิ่งยาม บ่วง ใส่บ่วงไว้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ติดตามเบิ่งนะครับ อันนี้ครับ มาเบื้องหลังนี่ของเขานะครับผมยามมาไล่หลังนะครับเบื้องหลังนี่นะครับเบื้องห้อยนะครับ มุนปุยครับ ผมบอกเคยบอกพี่น้องแล้วก็บอก FC หลายนะครับหลายที่นะครับว่า มันยังมีตัวอยู่นะครับ ซึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพาไปเบิ่งว่ามันอยู่ไส เบิ่งกันนะครับ หลังนี้ยังอยู่นะครับ แต่นะครับเบิ่งหลังนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เอาท่านเบิ้งนะครับ กอเข่ามุ่นนะครับ ลากอันบ่วงผมลงมาปลาเข่าครับ ผมบอกแล้วว่ามันยังอยู่ ครับ เดี๋ยวผมปลดหนูนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวคุยกันนะครับ นะครับมาเบิ่งกันครับนะครับปลดมาแล้วครับ ได้อยู่นะครับ ปลดมาแล้วครับกอเข่ามุ่นหมดแล้วครับ ตัวใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการกับ หนูตัวนี้กันครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งว่าใหญ่ทำไง นะครับมาเบิ่งกันนะครับ ว่าหนูตัวใหญ่ทำไงครับนี่ขวด น้ำอัดลมนะครับ ขนาด 1.25 ลิตรนะครับ เกือบยาวเท่ากันนะครับกับตัวหนู คือแค่ผมบอกนะครับผมเห็นตัวมันอยู่นะครับ จังไหนก็ต้องได้ครับบ่ถือมือนี้ก็ถือมือใหม่นะครับ ตัวใหญ่ปะครับ วันนั้นบ่ได้สั่งมือนะครับประมาณหนักจะขีดนะครับ ส่วนมากติดบ่วงผมมันจะมาหนัก 7-8 ขีดนะครับ แต่ ผมก็ยังบ่ทันกู้นะครับบ่วงที่ผมใส่ไว้นะครับสายล่าบ่ทันกู้เที่ยนะครับผมดักไว้ให้ละมื้อนี้ฝนตกนะครับทรงสีครึมๆแน่นะครับ ตั้งแต่ก็ ผมก็ ฝากพี่ฝากน้องฝาก ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้ด้วยครับเพื่อที่เป็นคนและกำลังใจให้ผู้ที่ทำคลิปนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กด ติดตามนะครับ นะครับ ผมก็ได้ทำการ ยามบ่วงบทหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แล้วก็ บ่วงทั้งหมดนั้นแปดหลังนะครับ หลังที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ อยู่ทางอันฝั่งทางหลังผมก็คือมันบ่ติดนะครับ มีหนูเที่ยวอยู่ครับ แต่ว่าผมยังบ่กู้นะครับ ผมสิใส่ไว้หั่นล่ะ ก็คือผมสิใส่เล่นแบบที่ว่า อาทิตย์หนึ่งหรือหลายกว่าหั้นนะครับ จนกว่าผมสิได้โตนะครับ หรือจนกว่า สิคร้านมา ยามบ่วงพู้นแหละครับ ผมจะใส่แบบนั้นนะครับ คือมันต้องมีนะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งมันต้องติดนะครับ สำหรับผมใส่ในสไตล์นี้นะครับ เป็นหยังผมคือ คันถ้า FC คงว่าเป็นหยังผมคือใส่โดนแท้ เพราะว่า มันบ่มีมื้อเดียวครับ ที่มันจะเที่ยวมื้อนั้นนะครับ มันมีหลายทางนะครับ ที่มันจะไปนะครับ จั่งใดก็ต้องติดนะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งมันต้องเที่ยวทางนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะขอชี้แจงว่า เป็นหยังคือบ่เอาปืนไปยิงหนู คือเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ปืนรบ PCP นะครับ ผมก็อยากไปอยู่นะครับ แต่ว่าด้วย สภาพอากาศนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปยิงนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ สำหรับหลายๆคนที่มีปืนก็มักสิยิงนกยิงหยังยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงนะครับ แต่ผมปืนผม ยิงนกบ่เป็นนะครับ เพราะว่าไงล่ะ แต่ผมใช้ปืน เคยใช้ปืนมา ผมบ่เคยยิงนกจักเทื่อนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ส่วนหลายผมสิมักไปยิงหนูยิงหยังนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เว้าหลายยายห่างนะครับ ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ในการยิงหนูยิง ในการใช้ ในการล่านะครับ ล่าหาแนวอยากได้กินตามภาษาไทบ้านเฮานี่แหละนะครับ บ่ได้ไปล่าของสัตว์ใหญ่ปานนั้นนะครับ จั่งใดก็มาเบิ่งตัวหนูที่ผมได้มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง นะครับ พี่น้องก็เห็นตัวหนูไปแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้สายล่านะครับ มันก็ได้เวลา ได้เวลาแล้วนะครับ ก็คือมันได้เวลาต้องไปถอนขนหนูหรือแล้วก็ ไป เฮ็ดงานนะครับ ได้แก่เวลา สมควรแก่เวลาแล้วครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สายล่านะครับ สายล่านักเรียนลม PCP แอร์กัน PCP นะครับ ก็ ผมยังไลนะครับ เบิด เวลาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือ ต้องไปเฮ็ดงานไปถอนขนหนูนะครับ เพื่อที่จะมันก็สายพอดีนะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา มาชม นะครับ มาติดตามนะครับ ขอบคุณหลายนะครับ มื้อนี้ก็สายล่าก็ขอ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย